ไปต่อกันที่งานด้านต่างประเทศของทางรัฐสภาของเรากันบ้างค่ะ เขามีการที่จะประชุมร่วมกันของทางสมัชชาสหภาพรัฐสภา พูดคุยกันในแต่ละปีนะคะ ปีนี้เป็นปีเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าไม่ได้เดินทางไปเจอกัน
อา
ก็คือพูดคุยกันผ่านทางสื่อออนไลน์นั่นแหละค่ะ
ครับ
ท่านประธานชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาก็นั่งหัวโต๊ะละค่ะ เป็นผู้นำคนหัวหน้าของคณะผู้แทนไทย ในการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา ซึ่งก็มีคุณเกียรติสิทธีอมร แล้วก็ดรอิสระเสรีวัฒนวุฒิเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยมีคุณดูอาเตปาเชโก ซึ่งเป็นประธานสหภาพรัฐสภา เป็นประธานการประชุม ประเทศสมาชิกเขาก็พูดคุยกันถึงเรื่องของการเอาชนะการระบาดใหญ่ ชื่อหัวข้อเขาบอกว่าเป็นเรื่องของบทบาทของรัฐสภา ในการเอาชนะการระบาดใหญ่วันนี้ และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นในวันหน้า ก็น่าจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการรับมือโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆมาพูดคุยกัน ทั้งเรื่องของการผลิตวัคซีน ด้านเศรษฐศาสตร์และก็ยุทธศาสตร์รับมือภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขเนี่ยก็มาพูดคุยด้วย ภายใต้บริบทของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ทางท่านประธานชวนบอกว่าเน้นย้ำถึงเรื่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ว่ากระทบกับประชาชน ฝ่ายนิติบัญญัติเองก็มีส่วนแบ่งเบาภาระของรัฐบาล รับผิดชอบกิจกรรมต่างๆ ช่วยเหลือแจกจ่ายสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น โดยเฉพาะเรื่องของหน้ากากอนามัย แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภค ประชาชนกลุ่มเปราะบางอาจจะยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่จำเป็นในส่วนนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะ เขาบอกว่าทุกประเทศจะต้องร่วมกันเสริมสร้างความเข้มแข็งในระยะยาวร่วมกัน นอกจากนี้เรื่องความพร้อมด้านเครื่องมือรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสุขภาพ ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน นอกจากนี้ก็ยังมีการกล่าวถึงระบบประกันสังคมด้านสุขภาพ เพื่อเตรียมพร้อมโลกหลังโควิด สิบเก้า ก็จะต้องพัฒนาให้สอดคล้องแล้วก็ทันสถานการณ์ด้วยค่ะ